สวัสดีครับทุกท่านไทยอุดรมาแล้วเด้อ นี่ วันนี้เรามาอยู่ที่ไหนกัน ตะเวนกำลังสิตกดินแล้ว พุ่นนะ บรรยากาศบ้านๆอีสานบ้านเฮา เห็นภาพแบบนี้แล้วมันชื่นตา พุ่นนะ เดี๋ยวไปทางไหนก็มีแต่เขียวชอุ่ม ชุ่มชื่น นี่
เสียงแบ้เสียงแบ้เป็นตาแซ่บ
บรรยากาศ หาเสียงแบดเลย
จะเป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บ ฟังแต่เสียงก็เป็นตา
<laughs> บีบบังหน้าหวดนะ สวยงาม นี่ บ้านๆ <coughs> อีสานบ้านเฮา นี่บรรยากาศบ้านๆอีสานบ้านเฮาไหม มีดอกหญ้าตอนตะเวนสิตกดิน ตะเวนกำลังจะตกดิน ยืมมอเตอร์ไซค์หน่อยค่ะ
รถพี่เพชรเอากุญแจรถกุญแจรถค่ะ
แกอยู่นู่น
อยู่กับพี่นัทบอก
มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้ยครับบรรยากาศ เห็นแล้วเย็นตาเย็นใจ นี่
แม่ย่างไปมา เดินไปมา
เอาผู้บ่าวผู้สาวทางไหนน่ะ เย็นตาเย็นตาโอ้ย บรรยากาศดีมาก สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วเด้อลากันด้วยพระอาทิตย์ตกดินบ๊ายบายไปแล้ว